เพลงคลาสสิก AF มากๆ
จะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันมีเธอหลับฝันในอุณหภูมิที่เป็นไกล จะร้อนก็บอกกัน หนาวก็บอกฉัน จะหนาวก็อยากจะแค่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้างกายฉันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันที่พาจะพบว่ามีเธอจะเอาไว้ ฉันจะ ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับใช่ไหมนอนหลับใช่ไหมฉันอยากให้พักผ่อนได้ไหมให้เธอได้พักหลับเลยไปกับฉัน กอดฉันก็รู้เธอรักได้ไหม รังเกียจฉันไหมหัวใจได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหาย ใช่ไหมจะป่วยจะคงหายดี ก็คงหายดี กลับมาจากฝันดี ที่วางไว้เธอจำได้ไหมที่เธอเคยทำเมื่อวันวาน ในวันที่ฉันไม่มีใครเธอจะรู้ไม่ไปไหนแต่เธอก็รู้ว่ามือเธอจับเอาไว้ ฉัน วางไว้ตรงนั้น ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ ทั้งหัวใจ ขึ้นมาครั้งเธอไม่ได้นั้น จะพบว่ามีบางคนกอดเธอไว้ ฉันจะกอดเธอไว้ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนหลับใช่ไหมฉันอยากให้พักผ่อนได้ไหมให้เธอได้พักหลับเลยไปกับฉันกอดฉันก็รู้ว่าเราได้ไหมรังเกียจฉันไหมหัวใจได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหม ป่วยก็คงหายดี เหนื่อยก็คงหายดี กลับมาจากฝันดี ฉันดูแลเธอ ได้ไหม ให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที มีแต่เธอที่แสนดี ที่อยู่กับเธอ
เสียงร้องดังมาก สนใจเรียนร้องเพลงไหมครับถ้าตะลุ่ง
เอาเงียบเลย
คือน้ำลายพร้อมกันไง
อ๋อคือน้ำลายพร้อมกัน
คือน้ำลายพร้อมกันทั้งหมดเลยก็เลยเงียบ
แถวบ้านเรียกเดทแอร์ อะไรนะครับ
โอ้โห อีกคนหนึ่งเลยนะที่ต้องปรับปรุงการเล่นมุกในปีนี้
เยี่ยม
ปีใหม่เนี่ยเขาก็จะมีเขาจะเรียกว่า
ชื่ออะไรครับ
ไม่บอก
ชื่ออะไรครับ
น้องบอกไม่บอก
ไม่ให้ถามผมถามน้อง
น้องบอกแกไม่ต้องรู้จักฉัน น้องบอกไม่บอก
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นแฟนนี่นะจ๊ะ
เดี๋ยวนะ น้องกี่ขวบครับ9 ขวบ
9 ขวบ
10 11 12 13โอ้โหเข้าแดงรออยู่
ภาคผู้เยาว์ ก็หาภาคผู้เยาว์
โอ้ตอนนั้นผมคงแก่พอดีเลยครับ
เขาบอกว่าเวลาเราสงสัยอะไรอย่าถามแฟนคลับ
ทำไมอ่ะ
เพราะเขาจะอวยเรา
จริงเหรอ
จริง ถ้าถามว่าแบบอ้วนขึ้นไหม ดำขึ้นไหมหรือแบบ หน้าใหญ่ขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่าถามเขาจะบอกว่า
เรามาลองมั่งลองมั่งขอลองมั่งอ้วนขึ้นไหมครับ ฝั่งนี้บอกไม่ฝั่งนี้บอกอ้วน
ยังไง
ดำขึ้นไหมฮะ
มันจะดำขึ้นตรงไหนวะ โอ้โหแล้วเนี่ยถามเรื่องดงเรื่องดำเนี่ย
หน้าใหญ่ขึ้นไหมครับ
อีกแล้ว อันนี้เห็นด้วย
ครับ อะไรนะครับ
อะไรนะ
แฟนเบอร์หนึ่งของพี่
แฟนเบอร์หนึ่งว่า
แฟนเบอร์หนึ่งอ่ะดูไว้นะครับเคลียร์กันเอาเองนะ
เดินออกเนี่ยระวังนะลูกนะ เตรียมเฮลิคอปเตอร์มาก็ดีนะลูก ปลอดภัยดี ตลกดีว่ะ
อ๋อฝั่งนี้บอกให้ไปฝั่งนี้บ้าง
อ่ะทำงานทำงาน
ทำงานครับ ว่าไงจ๊ะ โอ้จะขึ้นไม่ได้เอานะสิ
ไม่ไหวยังไม่อยากพิการตอนนี้
อยู่เชียงใหม่หรือเปล่าฮะ อยู่ตรงไหนกัน
อยู่นิมมาน เขาอยู่นิมมานกัน
ฝั่งนี้บอกอยู่ในใจ
อ๋อ
เบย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 แย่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 
อยู่ในใจว่ะ ยังมีคนเล่นกันแบบนี้อยู่นะ
ฝั่งนี้บ้างไหม
มันก็ปี 2013 แล้วนะ อยู่ในใจ
เออ
โอ๊ย อีกแล้ววะ
ปี 2013 แล้วครับ
ควรจะเลิกเล่นมุกอะไร หรือไม่ก็ควรจะแบบพัฒนาอะไรอย่างงี้
คิดไว้หรือยังว่าปีนี้อยากจะทำอะไรบ้างปี 2013
ปี 2013 หรอ
Yes
ทำอะไรบ้างอ่ะ
อยากทำอะไรบ้างนี่คิดไว้ยังไม่ได้
ทำอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
อ้าว ตอบอย่างนี้ผมก็ไปไม่ถูก โอ้โหอุตส่าห์คิดได้
เอาคิดว่าจะมีแฟน คิดมาหลายปีแล้ว
คิดมาหลายปีแล้วไม่มี
จะทำตัวเองให้สุขภาพดีจะตื่นเช้า จะอ่านหนังสือเยอะ จะอะไรดีอะจะไปวัดทำบุญ อ่ะจริงๆอันนี้อ่ะก็ให้กำลังใจสิจะได้ทำได้ไง
เออ
โอเคป่ะเออเราก็จะได้แบบจะได้ทำได้อะไรอย่างงี้
ถ่ายไปแล้วนะ ถ่ายไปแล้วนะครับ
อ่ะแล้วถ้าเราไปแล้วจะรู้ได้ไงว่าเราไปหรือไม่ไปต้อง
รายงานเรา
อ๋อต้องรายงานงี้ ไปด้วยกัน
อะไรนะครับ ปีใหม่อ๋อปี 2013 อยากทำอะไรใช่ไหม
อยากหลับว่ะ ไม่ได้นอนอยู่แล้ว
อยากตื่นเช้า
โอ้โห อยากตื่นเช้าเมื่อคืนนอนตี 3คืออะไร อ๋อนั่นคืออ๋อตื่นเช้ามาตื่นเช้า
บอกเขาหมดเลย
อะไรนะอะไรนะ รู้ได้ไงเอ้า ก็เป็นเรื่องเบสิกป่ะแบบ ตื่นนอนตอนไหนอะไรอย่างงี้ อะไรต่ออยากทำอะไรอีก
อยากตื่นเช้าแล้วใช่ไหมอยาก ไปวัดไปเป็นปกติอยู่แล้ว
อ๋อจ้า จ้า
อันนี้เรื่องจริง
จ้า เก่งมาก
ใครจะรู้ไหมว่าแม่บังคับ ก็นั่นแหละครับก็อยากก็คงคล้ายๆกันนะอยากตื่นเช้าอยากไปวัดอยากทำสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงตลอดปี อะไรนะ
เขาบอกว่าเลียนแบบ
ก็แค่แขนเลียนแบบก็เป็นคอนเซ็ปต์ดีครับ ไม่จริงๆผมว่าทุกๆคนถ้าแบบ ทำได้หรือทำอย่างที่ต้นพูดได้ผมว่ามันก็ดีกับชีวิตตัวเองเหมือนกัน
แล้วทำได้ปะ
ก็ต้องทำให้ได้สิ
ใช่เราต้องแบบว่าเรารู้นะคือทุกคนเนี่ยเป็นหมดถ้าชอบนอนดึกกันอะไรเงี้ยเสียสุขภาพมากจริง
ทำอะไรอยู่ครับ
ไม่ก็บอกไว้ไงว่าแบบว่ามันก็จะดีกับสุขภาพบางคนก็ชอบเล่นทวิตเตอร์ดึกๆดื่นๆทวิตไปยังมีคนแบบตอบกลับมา
เออมันก็ดี บางคน
ไม่บางทีเราหลับไปแล้วแต่เราแบบแกล้งแบบเดี๋ยวจะมีคนแบบ อะไรเงี้ยแล้วแบบยังมีคนตอบทวิตเตอร์มาว่านอนดึกมาก
บางคนก็ทวิตลอยๆขึ้นมาไอ้เราก็งงทวิตอะไรวะ
เช่น ใครเราเหรออ๋อ เป็นคนชอบทวิตเพลง ใครที่ตามเราอยู่จะรู้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีความหมายอะไรบางทีมันก็อาจจะมีแต่ว่า ก็ไม่รู้หรอก แสดงว่าตามทวิตเตอร์เราบ่อยนะเนี่ย
ไม่เราก็เปิดมาก็เห็นอยู่เป็นประจำเวลาเปิดมาแต่ละครั้ง
แล้วนี่จะเป็นคนที่แบบว่าพอทวิตอะไรอ่ะจะไปในไลน์แล้วอะไรยังอ่ะอะไรอย่างเงี้ย จะชอบมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบอะไรอ่ะก็ไม่ได้อะไรไง ก็อย่างที่ทวิตไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แบบ
บางทีแบบว่าบางทีทวิตเพลงอะไรแบบเว่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันมาละอะไรยังอ่ะ
ไม่บางครั้งเราแบบเห็นมาหลายๆเพลงหลายๆเพลงแล้วก็เลยแบบถามรวบยอดสักหนึ่งทีไม่ได้ถามบ่อย
ว่าอะไรยังไง ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
บางทีเราก็มีปรึกษากันบ้างเนาะ แต่มันไม่ใช่มันเรื่องของคนอื่นไง
ไม่ก็ว่าเรากลับมาดีไหม อย่าเพิ่งไปไกลเดี๋ยวเราหาทางกลับไม่ถูกพี่ข้างหลังเริ่ม
เพลงสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวเราจะ
คอมเมนต์ละเมื่อไหร่มึงจะร้องสักทีวะ
เดี๋ยวให้นักดนตรีนั่งก่อนไหมครับ
เอา